ตกแต่งเพิ่มสีสันอีกต่างหากนะคะ ก็แล้วแต่จะแต่งค่ะ
ทำมา
มะมะระสอดไส้เสร็จแล้วนะคะ แทนที่จะใช้มะระใหญ่ ป้าน้องมีมะระขี้นกก็เลยลองเก็บมาทำ ปกติ ถ้าเผื่อลูกใหญ่เขาจะขมกว่ามะระขาวนิดหน่อย ตอนนี้ป้าน้องก็ ก็ ก็หมักเกลือไว้ แล้วก็เทน้ำทิ้ง แล้วก็ไป สองครั้ง แล้วก็ไป เอาตั้งน้ำ ก็เอาเกลือใส่นิดหน่อย แล้วก็ต้มแล้วปิดฝาค่ะ ไม่เปิดนะคะ เขาบอกเปิดแล้วมันจะขม เนี่ยค่ะ ก็ได้ มะระต้ม อันนี้มันเป็นจานโบราณนะคะ อันนี้มัน มันเป็นสูตรที่คุณแม่ทำ คุณแม่ก็ ชอบ ชอบไปศึกษานะคะ ป้าน้องก็เลยทำแล้วก็นึกถึงคุณแม่ ก็เอาชามเป้โบราณนะคะ นะคะ มาใช้โบราณจริงๆเลย นะคะ จะกินเราก็ตักใส่ถ้วยเล็กค่ะก็จะถือกะละมังไปเก็บผักที่ในสวน
น้อง
ครัวนะคะ มะระขี้นก ทั้งพันธุ์ปกติและพันธุ์ลูกเล็กๆ พันธุ์ลูกเล็กๆเขาไม่ค่อยขมนะคะ แล้วก็กรอบค่ะ พันธุ์ลูกใหญ่เขา ไม่กรอบค่ะ แล้วก็จะขมนิดๆได้ว่า
น้องนึกค่ะ
เอ่อ จะต้มจืดหรือจะผัด สับปะรดก็เลยมาเอา หมูสับหมูก้อนออกจากช่องฟรีซเตรียมไว้ค่ะ มะระนี่เดี๋ยวเราจะกว้านเอาเม็ดออกให้หมดนะคะ เพื่อที่จะยัดหมูเข้าไป
ทั้งหลายเนี่ย
ในไส้เนี่ยนะคะ เราต้องล้างก่อนนะคะ ล้างให้สะอาด นี่ผักที่ต้นเนี่ยไม่ต้องแช่น้ำยาค่ะ ล้างฝุ่น ล้างตัวแมลงอะไร สิ่งสกปรกออกนะคะ แล้วเราก็ค่อยเด็ด เพราะถ้าเผื่อเราไปเด็ดแล้วเรามาล้างเนี่ย วิตามินซี ที่มีอยู่ในผักเนี่ย มันก็จะละลายไปในน้ำหมด เราก็กินแต่กากค่ะ คนไทยบอกว่ากินผักกินผัก แต่ทำไมเลือดออกตามไรฟันเป็นหวัดบ่อย อะไรเงี้ย เพราะ ไม่ เอ่อ รู้คุณค่าทางโภชนาการ แต่ไม่ทำตามไงคะ
ต้องใช้ผักหลายๆชนิดเนี่ย
เพราะว่ามันมีที่สวนและผักแต่ละชนิดเนี่ย มันก็มีคุณค่าทางอาหารไม่เหมือนกันนะคะ ตอนนี้มันจะเขียวหมด ถ้าเผื่อมีแครอท หรือฟักทองเราก็หั่นใส่ไปหน่อยก็ได้ค่ะ โดยเฉพาะแครอทมันก็จะช่วยให้สวย ตอนนี้ไม่มีจริงๆ เดี๋ยวป้าน้องก็จะใช้พริกแดงกับมะเขือเทศช่วย อันนี้บวบพวงนะคะ เอ่อ ป้าน้องจะให้ดูนะคะ ตำลึงเนี่ย ใบเขาไม่เหมือนกันนะคะ ใบที่แฉกเยอะๆ เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะ เขาเป็นตัวผู้ ถ้าเกิดกินเยอะๆ แล้วท้องจะเสียจะถ่ายท้องนะคะ อันนี้คือตัวเมียค่ะ มันต้องสังเกตนะคะ ถ้าเผื่อตัวผู้นี่อย่าไปกินเยอะ ปนไปนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยก็ ให้รู้จักผัก อันนี้มันก็จะมีผัก เยอะนะคะ อันนี้ก็จะมีจินจูชัย มีกะเพรา อันนี้ตำลึงนะคะ ดอกขจร แล้วก็ดอกอัญชันนี่เดี๋ยวจะเอาไว้แต่งสี เดี๋ยวต้องเอา ตรงข้างล่างออกไม่ให้มันมีเกสรนะคะ แล้วมีตำลึงหวานนะคะ เวลาเราเอามาใช้เนี่ย เราต้องล้างดูว่ามันขึ้นราไหม ล้างให้เกลี้ยงนะคะ ถ้าเผื่อเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้ เขียงไม้พวกหวดที่ทำด้วย หรืออะไรที่ทำด้วยไม้หรือสารนะคะ เพราะมันมีเชื้อรา ถ้าเผื่อมีอยู่ในร้านเนี่ย เขาจะปรับหรือ เตือนก่อนค่ะ แล้วปรับก็ให้ทิ้งให้หมด ฉะนั้น เราใช้นานๆเราก็ไปแช่น้ำเกลือทีเพื่อไม่ให้เขาแตกแล้วก็ไม่ให้ขึ้นราด้วยอันนี้มีชนิด มะระขี้นกนะคะ มีทั้งชนิดใหญ่และ และชนิดเล็ก ชนิดใหญ่เนี่ย เขาจะขมนิดนึง เวลาเลือกเก็บนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเผื่อเขายังไม่แก่จัดเนี่ย เขาก็จะ เนี่ยข้างล่างเขาจะเขียวเขียว แล้วตาเขาจะ จะไม่ค่อยขึ้น รอยเอ เป็นตะปุ่มตะป่ำมากนะคะ อันนี้เขาจะ เออ แก่มากขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ เขาขึ้นเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำเยอะ นะคะ เขาก็จะขมขึ้น อันนี้ก็จะขมน้อยหน่อย แต่อันนี้พัน พันเล็กค่ะ อันนี้ไม่ขมจัด แต่เก็บมา เออจะให้เห็นว่า อันนี้เขาเกือบเกือบแก่แล้วนะคะ เริ่มมีสีเหลืองแล้ว เขาก็จะขมนิดนึงนะคะ ถ้าเผื่อ เออไม่ขมมาก เขาก็จะข้างบนข้างล่างสีขาวข้างบนเขียวค่ะ เนี่ยค่ะ ละลายก็ไม่ขึ้นชัด นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการกวานที่จะกวานมะระนะคะ
อุปกรณ์
มันก็จะมีมีดหั่น แล้วก็ช้อนเราจะใช้ปลายช้อนมันนะคะ ช้อนข้าว แล้วก็มีดกวานมะระมันลูกเล็ก มีดกวานก็ต้องปลายแหลมหน่อยนะคะ แล้วก็มีตะเกียบเอาไว้แทงไส้ค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราได้มะระมา เราก็ตัด ตัดหัว ตัดหัว ตัดท้าย แล้วก็เอามีด สอดเข้าไปนะคะ เวลาเอามีด มีดสอดเข้าไปเนี่ยค่ะ เราก็ เอ่อพยายามกดปลายมีดออกลงหน่อยนะคะ เพราะไม่กดปลายมีดลง เนี่ยมันจะแทงออกเนื้อตรงกลางค่ะ เนี่ยเราก็ทำสองข้างนะคะ ทำพอทำเสร็จ แล้วก็ค่อยๆไล่กวานไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็กวานไป เสร็จแล้ว มันมีเม็ดมันแข็งค่ะ มันดัน เดี๋ยวทางนี้มันจะแตกหมด เราก็เอาวางลงกับเขียง แล้วก็เอามีดนะคะ ค่อยๆตัดเม็ดข้างใน อย่ากดแรงนะคะ เดี๋ยวมันจะทะลุอีกข้างหนึ่ง ตัดออกนะคะ ตัดเม็ดเขา เนี่ยค่ะ ก็ทยอยตัด ตัดออกเสร็จแล้วก็ใช้ตะเกียบเนี่ยค่ะ ดัน ค่อยๆดันเม็ดออกนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ตะเกียบเนี่ยค่ะ ค่อยๆดันเม็ดออก เห็นไหมคะ เม็ดเขาก็จะออก เห็นไหมคะ เม็ดเขาก็จะออก ลูกนี้จะค่อนข้างแก่ เม็ดสีชมพู อันนี้มันลูกเล็กมากนะคะ มะระอันเนี้ย แต่อร่อยค่ะ ไม่ค่อยมีขาย ส่วนมากจะมีลูกใหญ่ เนี่ยค่ะ เราก็ดันเม็ด ออกให้หมด เห็นไหมคะ ดันเม็ดข้างในเนี่ยออกให้หมด แล้วก็ส่องดูค่ะ ส่องดูว่ามีเม็ดค้างอยู่ไหม เดี๋ยวนะคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ย เราดันเม็ดออกหมดนะคะ แล้วเราก็ดูจำนวนมะระนะคะ อันนี้มะระขี้นกนะคะ เราก็ใส่เกลือนะคะ ลงไปคลุกทิ้งไว้ สัก สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีค่ะ คลุกเพื่อให้ ให้เกลือเนี่ยเขาดูดความขมของมะระออกค่ะ นอกจากเขาดูดความขมออกแล้วนะคะ เขาก็จะทำให้มะระเนี่ยค่ะ มีสีเขียวเวลาเราเอาไปต้มอะค่ะ เขียวสดใส น่ารับประทานค่ะ สีเขาจะไม่ตกค่ะ ข้าวเกลือทิ้งไว้สัก สิบนาทีหรือ หรือสิบกว่านาทีก็ได้ค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อย นะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ เพื่อที่เขาจะได้ดึงความขมของมะระออกค่ะ เกลือเขาจะดึงความขม ของมะระออก นะคะ แล้วก็ข้าวทิ้งไว้ ป้าน้องได้เคล็ดลับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ เอาไปแช่น้ำเกลือแล้วที่มันยังไม่ฟ้านลองเอามาฟ้านดู ปรากฏว่าฟ้านง่ายขึ้นค่ะ เขาจะ เขาจะนิ่มค่ะ ง่ายขึ้น ถ้าเผื่อเรากวานสดๆแล้วมันแข็งกวานยาก ไม่หายขมก็เอาเกลือลงใส่คลุกอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่อย่าให้มันถึงกระจืดเลยนะคะ อันนี้ก็คลุกไว้เดี๋ยวเดียว แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปล้างน้ำ แล้วเดี๋ยวเอาไปลวก เอาไปต้มค่ะ มะระนี่เขาต้องขมนะคะ ขมนิดๆ แล้วนี่มันเป็นมะระขี้นก มันจะขมมากกว่ามะระลูกใหญ่ๆค่ะ ฉะนั้นป้าน้องก็เลย ซาวเกลือทิ้งสอง สองน้ำ แล้วก็ล้างน้ำค่ะ ให้ร้อนนะคะ เอาเกลือใส่ พอเดี๋ยวน้ำเดือด เอามะระลงใส่แล้วปิดฝาไว้ประมาณสักสิบนาทีค่ะ เพราะมะระนี่ลูกเล็กนะคะ อย่าเปิดนะคะ เขาจะได้ไม่ขม สิบนาทีแล้วค่ะ แล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นค่ะ เขาจะได้เขียวหยุด หยุดไอ้ การสุกของเขาค่ะ มะระเนี่ยนะคะ มายัด มายัดไส้ด้วย หมู หมูอันนี้หมู หมูบดนะคะ ซื้อแล้วป้าน้องก็มาคลุก คลุกซีอิ๊วขาวน้ำปลา น้ำมันหอย แล้วก็สามเกลอ คือรากกระเทียมผักชีพริกไทยนะคะ เนี่ยก็เอา เราก็เอามายัดไส้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอาวุ้นเส้นใส่เข้าไป แล้วเอาหมูใส่เข้าไป ตอนนี้มันเล็กค่ะ มันเข้าไม่ถึง ก็เอาตะเกียบเนี่ย ดันดันหมูเข้าไปนะคะ ตะเกียบเนี่ย ดันหมูเข้าไปค่ะ มันเล็กค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะเป็นวุ้นเส้น นะคะ เราก็เอามะระที่กวานไส้แล้วลวกไว้เนี่ยนะคะ แล้วก็เอาวุ้นเส้นเนี่ย ใส่ลงไป จะใส่มากน้อยก็แล้วแต่ชอบนะคะ เอาวุ้นเส้นใส่ลงไป เส้นมันยาวก็พับมัน มันงองอนะคะ มันจะได้ ไม่หลุดออกมา เนี่ยค่ะ พับมันงองออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยัดเข้าไป มันจะได้ไม่หลุดนะคะ แล้วก็ใส่พริกแดง เพิ่มสีสันค่ะ วุ้นเส้นน้อยเราก็เติมนะคะ ก็แล้วแต่เราชอบนะคะ วุ้นเส้นน้อยเราก็เติมค่ะ แล้วก็ เอาหมูเนี่ยค่ะ หมูใส่ทางด้านหลังเนี่ย รูเขาเล็กนะคะ เอาปลายตะเกียบยัดหมูเข้าไป เอาปลายตะเกียบอะค่ะ ยัดหมูเข้าไป ใส่หมูเข้าไปนะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะได้ไปสุกแข็งตัว แล้วมันจะได้อยู่ค่ะ ก็ปลายตะเกียบอัดๆหน่อยค่ะ นะคะ ก็อัดหมูเข้าไป เห็นไหมคะ เขาก็ได้มะระน่ารัก ป้าน้องก็เอามะระกับดอกขจรเนี่ยยัดไส้ เอาไส้ใส่ เตรียมไว้ที่จะต้มจืดนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ เนี่ยค่ะ ที่ใส่พริกเนี่ย เพิ่มสีสันค่ะ เพราะไม่มีแครอทค่ะ มันถ้าเผื่อไม่ใส่เลยมันก็มีแต่แดงๆ เอ๊ะมีแต่เขียวๆ ว่าน้องมีปัญหาค่ะ ไอ้แก๊สมัน มันหมดแล้วติดต่อไม่ได้ น้องเขาเลยแนะนำให้ป้าน้องไปซื้อเตาแม่เหล็กไฟฟ้ามาค่ะ ป้าน้องก็เลย เขาบอกว่ามันตั้งเวลาได้ ก็เลยตัดสินใจไปโฮมโปรไปซื้อเตาแม่เหล็กไฟฟ้ามาค่ะ เดี๋ยวเดียวก็เดือดนะคะ นี่ตั้งเวลาไว้เก้านาทีเองค่ะ อันนี้เราก็ใส่สามเกลือลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ สามเกลือ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ใส่ลงไปพวงค่ะ เขาสุกยากใส่ลงไปใส่น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ
แล้วก่อน
ใส่ไปช้อนโต๊ะครึ่งก่อนนะคะ แล้วชิมใส่มะระที่ไม่ได้ควานเม็ดนะคะเริ่มร้อนแล้วนะคะ
จอน
อะค่ะ เดี๋ยวเขาจะขมนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็เอาชิมรสได้ที่นะคะ ตกลงเติมซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เอาพริกไทยป่นโรยค่ะ เนี่ยค่ะ เอาพริกไทยป่นโรยนะคะ ต้มจืดมะระสอดไส้กับป้าน้องนะคะ ชิมดูแล้ว ขมนิดเดียวค่ะ นะคะ ไม่ได้ขมมากเลย ขมนิดๆนะคะ มากินต้มจืดมะระสอดไส้กับป้าน้องนะคะ เขาต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ มีธาตุเหล็กเยอะค่ะ เข้าไป Google ไปดูสรรพคุณของมะระขี้นกนะคะ แล้วก็ผักต่างๆ ป้าน้องก็ใส่ผักที่สวนนี่ค่ะ มีตำลึงดอกขจร อะไรพวกนี้นะคะ ก็ใส่ไป เพื่อให้ได้วิตามินเกลือแร่แล้วก็กากอาหารมากกว่านี้ ก็เติมนะคะ อันนี้ป้าน้องทำเพื่อถ่าย YouTube เพราะถ้าเผื่อใส่ผักเข้าไปเยอะๆเนี่ย ก็จะไม่เห็นความน่ารักของมะระที่เรายัดไส้ไว้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะน่ารักเหมือนเหมือนปลาหมึกว่ายแล้วก็หาง มีหางเป็นเส้นๆค่ะป้าน้องก็จินตกะจินตนาการขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนปลาหมึกว่าย ในนั้นก็จะมีหมูมีอะไร สงสัยวันหลังเนี่ยจะให้เขาอยู่ที่เนี่ย จะต้องเอาไป ไปนึ่งไม่ต้มค่ะ แบบยัดไส้เข้าไปแล้วก็ไปนึ่ง เขาถึงจะอยู่ไม่หลุดนะคะ อันนี้เขาก็หลุด ก็มีอยู่บ้างนะคะ ผักมากกว่านี้ ก็เติมนะคะ อันนี้ป้าน้องทำเพื่อถ่าย YouTube เพราะถ้าเผื่อใส่ผักเข้าไปเยอะๆเนี่ย ก็จะไม่เห็นความน่ารักของมะระที่เรายัดไส้ไว้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะน่ารักเหมือนเหมือนปลาหมึกว่ายแล้วก็หาง มีหางเป็นเส้นๆค่ะป้าน้องก็จินตกะจินตนาการขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนปลาหมึกว่าย ในนั้นก็จะมีหมูมีอะไร สงสัยวันหลังเนี่ยจะให้เขาอยู่ที่เนี่ย จะต้องเอาไป ไปนึ่งไม่ต้มค่ะ แบบยัดไส้เข้าไปแล้วก็ไปนึ่ง เขาถึงจะอยู่ไม่หลุดนะคะ อันนี้เขาก็หลุด ก็มีอยู่บ้างนะคะ สนใจอยากได้อะไรนะคะป้าน้องยังมีตำราอีกเยอะมาก เพราะคุณแม่เนี่ย จะมีตำราเยอะก็จะมีของคุณหญิงชั้น เมียเจ้าท่านเจ้าพญามหิง แล้วก็พวก พวกหม่อมหลวงเติบ อาจารย์สมฤทธิ์ สุวรรณบล แล้วก็อาจารย์ต่างๆจากที่เรียนมานะคะ อาจารย์ มณีรัตน์ อาจารย์ศรีสมร ดอกเตอร์อมรรัตน์ อาจารย์ศรีสมร แล้วก็อาจารย์ต่างๆอีกมากมายค่ะ สนใจกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้านล่างขวาเพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะ ช่วยกันกดติดตามหน่อยนะคะ เพราะว่ายอดติดตามน้อยจัง ค่ะ แต่คนดูนี่เป็นแสนแล้วค่ะ ยอดติดตามแค่สองร้อยกว่า ช่วยๆกันหน่อยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ป้าน้องทำทุกอย่างมีเคล็ดลับ อยู่ในนี้ทั้งสิ้นป้าน้องตั้งใจถ่ายทอดให้เต็มที่เลยนะคะ เพื่อเพื่อมันไม่ให้ ไม่ให้ตำราหรือความลับเหล่านี้สูญไปกับป้าน้องค่ะ ไม่งั้นเขาจะมีเคนชวนชิมทำไมคะ บางบางคนทำเหมือนกันก็ไม่อร่อย แต่ละคนเขาก็มีเคล็ดลับ แต่คุณแม่เนี่ยจะมีมาก เยอะมากเพราะคุณแม่เนี่ย ช่างทำช่างคิด ป้าน้องก็ได้คุณสมบัติอันนี้มาจากคุณแม่ค่ะ ขอได้รับความขอบคุณ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะ ให้กำลังใจกันหน่อยค่ะ